สวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็อยู่กับผมซัม Minecraft SUMJUNG KUNG ทีวีกันเดิมนะครับ ทุกคนสังเกตไหม Resource Pack ผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนResource Pack นะครับ ก็ ผมก็เปลี่ยน Resource Pack มาละ โอเค คลิปนี้ก็อย่างที่ผมว่าไว้คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็จะมา ต่อเติมกันนะครับ มา เดี๋ยวผมจะเก็บของที่แบบ ไม่จำเป็นก่อนนะ เก็บของที่ไม่จำเป็นก่อนนะครับ โอเค เก็บของที่ไม่จำเป็น โอเค รู้สึกอันนี้จำเป็น เดี๋ยวผมจะพากองไม้สัก สองกอง ก็ผมไปตัดไม้หลังไม้มานะครับ โอเค มา ผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลย ตรงนี้สดๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างเลยนะครับ ผมได้ทำการออกแบบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการ ทุบ ท็อตออกก่อน โอเค ผมทุบท็อตออกละ ทุบให้หมดเลย โอเค ป๊อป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 รู้สึกได้ โอเค ผมจะวางไม้โอ๊กแบบนี้นะครับ ไว้4บล็อก 4บล็อกแล้วก็เว้นระยะห่างไว้1 1 2 3 4 5 6โอเค ตรงนี้6นะ 1 2 3 4เอ้ย ทำไมถึงอันนั้นแค่นั้นเองอะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ได้ปะ โอเคใช้ได้แต่ครับ หากี่บล็อกนะ 1 2 3 4 5 6 6 6บล็อก โอเค1 2 3 4 5 6โอ้ โอเค มันจะมีแบบ ทำไงเดี๋ยวเขาเรียกว่าไง ผมก็จะสร้างไปทางเดิมแบบนี้ลงไป ใช่ โอเค เดี๋ยวผมต้องทำโครงสร้างหลังก่อนหลังบ้านโครงสร้างของผมก็จะเป็นแบบ ห่าง1 2 3 4 5 6ก็แต่ละใหม่นะใหม่1 1 2 3 4 5 6โอเค6อย่างนี้1 2 3 4โอเค ตรงนี้ด้วยนะครับ6ช่อง6บล็อก1 2 3 4 5 6 6บล็อก 6แล้วก็ วางตรงนี้เนาะ1 2 3 4บล็อกโอเค แล้วตรงนี้ทำไง ผมเข้าใจแล้วผมจะทำไงฮะ อ๋อ คิดออกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำ โอเคตรงนี้เว้นไว้กี่บล็อก เดี๋ยวผมต้อง ลงไปเอาดินก่อน ดินอยู่ข้างล่างลงไปเอาดินก่อนนะครับ ดินจ้า โอเคตอนนี้ดินผมก็ไปฟาร์มหลังไมค์มาเหมือนกันนะครับดินมี1กองนะครับก็น่าจะใช้ได้เลยนะฮะ โอเค เราต้องวางดินไว้ก่อนนะห่างกี่บล็อกเนี่ย นับก่อน 1 2 3 4 5 6 6บล็อกใช่ไหมก็ เดี๋ยวว่าตรงนี้ก่อนนะ โอ้โห 1 1 2 3 4 5 6โอเคเดี๋ยวผมก็จะปูแบบนี้ โอเคปูพื้นก่อน ปูพื้นแบบนี้แล้วก็ปู โอเคปูเสร็จ ทีนี้ฮะ ก็6บล็อกตรงนี้ใช่ไหม โอเค 1 2 3 4โอเค ได้4ละ ฮะ ผมว่าใช้ได้นะ ผมจะสร้างเป็น เข้าใจแล้วโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปนอนก่อนนะครับ ผมออกแบบไว้แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดต่อนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการกินเวลาเยอะเกินโอเคนะครับ ผมคิดอะไรบางอย่างออกแล้ว เราต้อง ครับ รั้วแบบนี้มานะครับรั้วแบบนี้ ครับแบบไม้แปรรูปแป๊บหนึ่ง นี่ครับไม่ใช่แบบนี้ รู้สึกว่ามันจะมี3ใช่ไหม 1 2 3โอเค ใช้สักประมาณ3อันแล้วก็คราฟไม้แปรรูปมาให้เยอะเลยนะครับ คือผมก็คิดออกแล้วนะ ก็จะทำอะไร คิดออกเต็ม 100% ละ บ้านแบบนี้เลย นี่ครับ วางแบบนี้ป๊อป อ๋อผิด วางผิดนะครับ ป๊อป แล้วทีนี้ผมก็จะวางตรงนี้อ้าวผิด ต้องย่อแล้วก็วางฮึ ทำไมถึงมันวางผิดอยู่คนเดียววะเนี่ย อ๋อคิดออกละแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ปุ๊บโอเค ตรงนี้ก็เสร็จละ นี่เวลาเราจะเข้าไปก็ทำแบบนี้ ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ โอเค นี่สวย เดี๋ยวผมเอาไม้โอ๊กแปรรูปมาก่อนนะครับ เอาไม้โอ๊กแปรรูปมา แล้วก็เอามา วางแบบนี้ เป็นหน้าต่าง แบบนี้ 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 โอเค แล้วก็แบบนี้ นี้ นี้ โอเค ผมจะสร้างเป็นหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ ใช้ได้เลย แบบนี้ ปั๊บ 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 โอเค ปั๊บ ฮะ แล้วก็ปั๊บ ปั๊บ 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 แบบนี้ แล้วก็ต่อจากด้านบนตรงนั้น โอเค แบบนี้ก็วาดเป็นกำแพงเลยเนาะ เพราะว่า ไม่ต้องวางเป็นกระจกละ ข้างหน้ามีกระจกแล้ว ก็น่าจะใช้ได้เลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ผมก็จะวางเป็นประตูสองประตู แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจก กระจก นั่นแหละ ว่ามันจะมีเป็นทางเข้าเลย ทางเข้าสองที่เลย โอเค ครับ แป๊บหนึ่งไม้โอแปรรูป คือไม้ผมมีโคตรเยอะ ดูดิ โล่งเลยนะครับ ไปตัดหลังไม้มาโคตรโล่งอะ ก็จากภาคที่แล้วเนี่ย ก็ผมก็ขออภัยอย่างหนึ่ง เสียงลมมันเข้าไปไง ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากภาคที่แล้วอีกครั้งหนึ่ง ก็อีกครั้งภาคที่แล้วไงผมขออภัยในเรื่องที่แบบ ผมเล่นก่อนนะครับ ได้มาก่อนก็เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวดูสิ โอเค ไม่มีปัญหา โอเค ปั๊บ โอเค แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ทำเป็นกำแพง ผมจะแยกเป็นสองห้อง นะครับ ไม่รู้ว่าจะสร้างเป็นห้องอะไร แต่ว่า ผมจะเอาใบไม้มาตกแต่งด้วย โอเค ต่อ ไม้หมดก็ช่างนะครับ ผมมีเยอะไม้อะ หมดไปเลย ไม่มีปัญหา โอเค เป็นไงทุกคน เอาแบบได้ละ แล้วทีนี้ผมก็ต้องวางหลังคาก่อนนะ ชั้นบนผมน่าจะไม่ต้องทำนะครับ ชั้นบนน่าจะไม่ต้องทำ เฮ้ย อึบ ปับ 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 โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ ทำมาได้ครึ่งทางละ ครึ่งทางจริงๆ ชั้นบนก็ไม่น่าทำอะไรนะ ผมไม่ได้จะสร้างชั้นบน แผนผมไม่ได้จะสร้างชั้นบนสักหน่อย โอเค คือแบบมันต้องเร็วๆเลยอะ โอเค ก็ไม่มีปัญหาหรอก วาง วางต่อ วาง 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 โอเค อึ๊บ ปั๊บ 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 นี่ครึ่งทางจริงๆ ปั๊บ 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 ปูปาปีโปเปเปปุ๊บ
ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวแม่
เออฮะ
ซื้อมาให้
เปเปปโปโปปา ปูปูปาไป ขาดแค่บล็อกเดียว โอเคบล็อกเดียวบล็อกสุดท้ายบล็อก จริงๆมันก็มีข้างล่างเนี่ยแหละนะครับ <laughs> พังกวาน ยังไม่พัง โอ้โห โคตรเท่ทุกคน ผมก็จะวางท็อตไว้ โอ้โห โคตรเท่อะ โอ้โห โอเค แบบนี้ นี่คือบ้าน อู้ บ้านสวย ใช้ได้เลยบ้าน หมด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 โอเค ผมเตรียมไม้ไว้เยอะไง รู้สึกว่าเสาชอบ ผมจะวางปิดข้างบนด้วย เอ้า ลืม วางปิดข้างบนหน่อย 1 2 โอเค ไปค้าประตูนิดหนึ่งนะครับ โอเค โอ้ปิด ไปครับประตูสักนิดหนึ่ง ครับประตูครับประตู 2 ครั้งครับประตู โอเค ประตูอีกครั้งหนึ่งโอเค แล้วก็ขึ้นไปวางประตูเลย ขึ้นไปวางประตู
ฉันขายของที่ตลาด ทำไมจะไม่ไปคะ
ปุ๊บ โอเค แล้วผมก็วางประตูตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ ปั๊บ ปั๊บ เป็นไงทุกคน ความคิดผม โอ้โห Enderman สุดยอด ผมจะได้ฆ่า Enderman สักที มันไส้เย็ดเย็ด เอ้ยหาย ไปไหนล่ะ ฮัลโหล หายไปไหนแล้วเนี่ย Enderman Enderman ไม่ชอบหนีอ่ะทุกคน Enderman มันชอบ โอ้นั่นไงอยู่ไหนวะเนี่ยเมื่อกี้
ปวดหัว ไม่สบาย ตักข้าวก็เต็มจานขนาดเนี้ย
เอ้ย Enderman มาสิเพื่อน Enderman หายแล้ว โอเค เดี๋ยวผม ก็จะไปครับพั่ว เรามีเหล็กปะ รู้สึกว่ามีนะ รู้สึกว่ามีอยู่ เหล็กเรามีนะครับ เหล็กว่า โอ้โหยังไงมาแล้ว ว้าว Ender Pearl Ender Pearl เย้ ได้ Ender Pearl มาแล้ว โอ้ยปวดหูเว้ยเสียงดัง ใช่ผมมีเหล็กอยู่ครับแป๊บหนึ่ง โอเค อ๋อฮะ ปรวนหนึ่ง โอเค ก็สามารถเตียงสองอันไว้ทำอะไร ไม่รู้อะเตียงผมเหลือ ก็ไม่รู้จะไว้ทำอะไรแล้วอะโอ้ใช้ได้เลย โอเค โอ้โห น่าต้องตัดต่อละ โอ้ เสียงเพลงมาแล้ว สุดยอด ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะ โอเค ต้องตัดต่อนะ แต่คลิปผมยาวเกิน เอ้ย ตัดต่อไม่ได้ ตัดต่อไหมต้องตัดต่อ แต่คลิปผมยาวเกิน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย